โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ขอบคุณเอาขอบคุณก่อน ขอบคุณนะครับที่ support นะตั้งแต่ห้าแสนและห้าแสนในใน Instagram นะหนึ่งแสนใน Twitter นะครับ แล้วก็ที่จริงสามแสนในในอืม TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support ผมตลอดอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆที่อยู่ข้างกันเสมอนะจริง อาจจะดื้อไปบ้างอาจจะอะไรบ้างเนี่ยขอบคุณนะครับที่ที่อยู่ด้วยกันเสมอนะ มีอะไรมีอะไรมีอะไรเตือนผมได้นะครับผมพูดตรงๆว่ามีอะไรอยากเตือนอยากบอก เตือนผมได้บอกผมได้นะครับ ใส่มาในนี้ก็ได้ในแท็ก ComeFortZon ก็ได้ครับผมจะเอาไปแวะอ่านนะครับ คือผมมาอ่าน ผมเป็นคนที่อ่านค่อนข้างเยอะ แต่บางทีไม่ได้ตอบ เพราะว่าเราไล่อ่านไล่อ่านไล่อ่านอย่างแท็กเงี้ยก็อ่านใน Open Chat เงี้ยอ่าน เอ้ยฝาก Open Chat ด้วยนะครับคนใครยังไม่เข้า Open Chat ผมเนี่ย ฝากเข้าด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆผมอ่านหมด แต่ว่าบางทีแค่ไม่ได้ตอบเฉยครับ แต่อ่านนะฉันเนี่ยโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาคุยกัน เดี๋ยวว่างๆเราจะมาคุยกันอีกนะครับ เผื่อจะมีลุคไหนมาแต่งอีก เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ Thank you everyone for supporting me and watching this live. Bye bye. Good night. ฝันดีนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันพรุ่งนี้วันอะไรนะวันนี้วันพรุ่งนี้วันอะไรนะ
วัน
พรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ โอเค ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับวันหยุดของทุกคนนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะ ขอให้พักผ่อนอย่างสบายครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ผมต้องไปล้างหน้าแล้ว <laughs> ใช่ ผมต้องไปล้างหน้าแล้วครับครับไหมครับนิ่งๆเขี้ยวมันหมดแล้วอะเขี้ยวมันไปแล้วทุกคน มันไม่น่ากลัวแล้วไงไม่มีเขี้ยวไงครับผมทุกคนผมไปแล้วนะครับจริงวันนี้วันนี้ไม่ได้คุยอะไรกันเลยอ่ะผมมาอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นจริงๆคือผมไม่เห็นคอมเมนต์คือมันมันไม่ได้ขึ้นในเครื่องเนี้ยมันอ่านยากอ่ะมันก็เลยแบบนิดนึงแต่ว่าผมขอโทษนะแต่ครั้งหน้าผมจะเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ครับผมขอโทษด้วยนะครับวันนี้ ครั้งหน้านะครับทุกคนผมจะเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย